ว่าด้วยคนเศร้าโศกเพราะการยึดถือ คำว่าชนทั้งหลายในคำว่าชนทั้งหลาย ย่อมเศร้าโศกเพราะวัตถุที่ยึดถือ ว่าเป็นของเรา ได้แก่กษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรบรรพชิตเทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย คำว่า ความยึดถือว่าเป็นของเรา ได้แก่ความยึดถือว่าเป็นของเราสองอย่าง คือหนึ่งความยึดถือว่าเป็นของเราด้วยอำนาจตัณหา สอง ความยึดถือว่าเป็นของเราด้วยอำนาจทิฏฐิ นี้ชื่อว่าความยึดถือว่าเป็นของเราด้วยอำนาจตัณหา นี้ชื่อว่าความยึดถือว่าเป็นของเราด้วยอำนาจทิฏฐิ ชนทั้งหลายผู้หวาดระแวงว่าวัตถุที่ยึดถือว่าเป็นของเรา จะถูกแย่งชิงไป ย่อมเศร้าโศกบ้าง เมื่อวัตถุนั้นกำลังถูกแย่งชิงไป ย่อมเศร้าโศกบ้าง เมื่อวัตถุนั้นถูกแย่งชิงไปแล้ว ย่อมเศร้าโศกบ้าง ชนทั้งหลายผู้หวาดระแวงว่า วัตถุที่ตนยึดถือ ว่าเป็นของเราจักแปรผันไป ย่อมเศร้าโศกบ้าง เมื่อวัตถุนั้นกำลังแปรผันไป ย่อมเศร้าโศกบ้าง เมื่อวัตถุนั้นแปรผันไปแล้ว ย่อมเศร้าโศกบ้าง คือลำบากใจ คร่ำครวญ ตีอกพร่ำเพ้อ ถึงความหลงไหล รวมความว่า ชนทั้งหลายย่อมเศร้าโศกเพราะวัตถุ ที่ยึดถือว่าเป็นของเรา คำว่าความยึดถือในคำว่าเพราะความยึดถือที่เที่ยงแท้ไม่มีอยู่ ได้แก่ความยึดถือสองอย่างคือ หนึ่ง ความยึดถือด้วยอำนาจตัณหา สอง ความยึดถือด้วยอำนาจทิฏฐิ นี้ชื่อว่าความยึดถือด้วยอำนาจตัณหา นี้ชื่อว่าความยึดถือด้วยอำนาจทิฏฐิ ความยึดถือด้วยอำนาจตัณหาเป็นภาวะไม่เที่ยง อันปัจจัยปรุงแต่งขึ้น อาศัยกันและกันเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา มีความคลายไปเป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา มีความแปรผันไปเป็นธรรมดา แม้ความยึดถือด้วยอำนาจทิฏฐิ ก็เป็นภาวะไม่เที่ยง อันเป็นปัจจัยปรุงแต่งขึ้น อาศัยกันและกันเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา มีความคลายไปเป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา มีความแปรผันไปเป็นธรรมดา สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลายพวกเธอเห็นความยึดถือที่เป็นของเที่ยงมั่นคงแน่แท้ มีความไม่แปรผันไปเป็นธรรมดา จักตั้งอยู่อย่างนั้นเสมอกับสิ่งที่ยึดถือว่าแน่แท้หรือไม่ ไม่เห็นพระพุทธเจ้าค่ะ ดีละภิกษุทั้งหลาย แม้เราก็ไม่ได้พิจารณาเห็นความยึดถือ ที่เป็นของเที่ยง มั่นคง แน่แท้ มีความผันแปรไปเป็นธรรมดา จักตั้งอยู่อย่างนั้นเสมอกับสิ่งที่ยึดถือว่าแน่แท้ ความยึดถือที่เป็นของเที่ยงมั่นคงแน่แท้ มีความไม่แปรผันไปเป็นธรรมดา ย่อมไม่มี ไม่มีอยู่คือไม่ปรากฏ หาไม่ได้ รวมความว่าเพราะความยึดถือที่เที่ยงแท้ไม่มีอยู่ คำว่าพลัดพรากจากกันนี้ เป็นสิ่งที่มีอยู่จริง อธิบายว่า ความเป็นต่างๆความพลัดพราก ความเป็นอย่างอื่น ก็มีอยู่ปรากฏหาได้ สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า พอเถอะอานนท์เธออย่าเศร้าโศกอย่าคล่ำครวญเลย เราพูดไว้ก่อนแล้วมิใช่หรือว่า ความเป็นต่างๆ ความพลัดพราก ความเป็นอย่างอื่นจากสิ่งที่รักใคร่พอใจทั้งหมด มีอยู่ อานนท์สิ่งที่เกิดแล้วอันเป็นปัจจัยปรุงแต่งขึ้นแล้วจะต้องแตกสลายไป เป็นธรรมดาขออย่าได้แตกสลายไปเลย จะพึงหาได้จากที่ไหนในโลกนี้เล่า ข้อนั้นไม่ใช่ฐานะจะมีได้ ขันธ์ธาตุอายตนะก่อนๆแปลผันเป็นอื่นไป ขันธ์ธาตุอายตนะ ที่เกิดหลังๆก็ย่อมเป็นไป รวมความว่าความพลัดพรากจากกันนี้เป็นสิ่งที่มีอยู่จริง คำว่าดังนี้ ในคำว่ากุลบุตรเห็นดังนี้แล้วไม่พึงครองเรือน เป็นบทสนธิเป็นคำเชื่อมบท เป็นคำที่ทำบทให้บริบูรณ์ เป็นความสัมพันธ์แห่งอักษร เป็นความสละสลวยแห่งพยัญชนะ คำว่าดังนี้เป็นคำเชื่อมบทหน้ากับบทหลังเข้าด้วยกัน คำว่าเห็นดังนี้แล้ว ได้แก่เห็นแล้ว คือมองเห็นแล้ว เทียบเคียงแล้วพิจารณาแล้ว ทำให้กระจ่างแล้ว ทำให้แจ่มแจ้งแล้ว เพราะวัตถุที่ยึดถือว่าเป็นของเราดังนี้ รวมความว่าเห็นดังนี้แล้ว คำว่าก็ไม่พึงครองเรือน อธิบายว่า พึงตัดความกังวลเรื่องการครองเรือน ตัดความกังวลเรื่องบุตรภรรยา ตัดความกังวลเรื่องญาติ ตัดความกังวลเรื่องมิตร อมาตย์ ตัดความกังวลเรื่องการสะสมทั้งหมด โกนผมและหนวดแล้ว นุ่งห่มผ้ากาสาวะ ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต เข้าถึงความไม่กังวลแล้ว เที่ยวไป อยู่เคลื่อนไหวเป็นไป เลี้ยงชีวิต ดำเนินไป ยังชีวิตให้ดำเนินไปผู้เดียว รวมความว่า กุลบุตรเห็นดังนี้แล้ว ก็ไม่พึงครองเรือน ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ชนทั้งหลายย่อมเศร้าโศกเพราะวัตถุที่ยึดถือว่าเป็นของเรา เพราะความยึดถือที่เที่ยงแท้ไม่มีอยู่ ความพลัดพรากจากกันนี้เป็นสิ่งที่มีอยู่จริง กุลบุตรเห็นดังนี้แล้วก็ไม่พึงครองเรือน สี่สิบเอ็ด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า บุรุษย่อมสำคัญเบญจขันธ์ใดว่านี้ของเรา เบญจขันธ์นั้นบุรุษนั้นย่อมละไปเพราะความตาย บัณฑิตเป็นพุทธมามกะ รู้ชัดโทษนี้แล้ว ไม่พึงน้อมไปเพื่อความยึดถือว่าเป็นของเรา